รักทุกคนนะคะของคุณครู สวัสดีค่ะ ช่อง My Classroom Channel ของครูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจนะคะให้นะ โอเคค่ะ เรามาถึงนะคะ เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ บทที่เก้านะคะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะนะ แบบฝึกหัด เก้าจุดสอง ค่ะ บอกชนิดนะ ลักษณะค่ะ และจำนวนของหน้าตัดหรือฐาน และด้านข้างของรูปเรขาคณิตนะ โอเค ป่ะ พร้อมข้อที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นชนิดอะไรนะคะ เป็นชนิดอะไรนะคะ ก็คือปริซึมอะไรเอ่ย ปริซึม ถ้ามีด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ครูบอกแล้ว ถ้าด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะนะคะ หรือจะใช้คำว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้นะ ครูใช้คำว่าปริซึม ปริซึมสี่เหลี่ยมนะ ลักษณะของหน้าตัดและฐานล่ะ เป็นรูปอะไร นี่ไงหน้าตัดหรือฐานหรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจ้ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานล่ะ ครูบอกแล้ว ถ้าเป็นหน้าตัดหรือฐาน ถ้าเป็นปริซึมจะมีสองหน้า คือนี่ นี่หน้าตัดหรือฐาน หัวท้ายแบบนี้นะจ๊ะ ลักษณะด้านข้างค่ะ แน่นอนเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นปริซึมด้านข้างต้องเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เป็น เป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ไปกันต่อนะ ข้อที่สองค่ะ อันนี้ชนิดนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่สองนะ ปริซึมมีสี่เหลี่ยมยังไง สังเกตค่ะ ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยมทุกด้านเลย ถูกไหม แล้วก็หน้าลักษณะของหน้าตัดหรือฐานเนี่ย ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนอะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม จำนวนหน้าตัดหรือฐานค่ะ มีสองด้าน หนึ่งกับสองค่ะ สอง ลักษณะของด้านข้างค่ะ เป็นรูปอะไร ครูบอกปริซึมด้านข้างต้องเป็นสี่เหลี่ยมเลยคะ นะ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหม เออ แต่ตรงเนี้ยนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเสมอค่ะด้านข้าง อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง ต่อไปค่ะ เรามาดูอันนี้ ด้านข้างไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะ แต่เป็นสามเหลี่ยม ถ้าด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมจำไว้เลย จะใช้คำว่าพีระมิดค่ะ พีระมิดฐานอะไร ดูฐานข้างล่างค่ะ ที่มีอยู่ ด้านเดียว นับจำนวนเหลี่ยมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พีระมิดฐานแปดเหลี่ยมค่ะ ลักษณะของหน้าตัดหรือฐาน นี่ไงฐานข้างล่างค่ะ หรือหน้าตัดเป็นแปดเหลี่ยมค่ะ จำนวนหน้าตัดหรือฐานข้างล่างค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหน้าค่ะ ลักษณะของด้านข้าง ด้านข้างคือตรงนี้ ฮะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นสามเหลี่ยมค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหน้านี้นะคะ ครูสรุปว่านะคะ ถ้าเป็นปริซึมถูกไหมนะคะ หน้าตัดจะเป็นรูปอะไรเอ่ย อะไรก็ได้ เอาแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ให้จำไว้ว่าถ้าด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเสมอเลย มี อ่า หน้าตัดหรือฐานสองหน้านะ ถ้าเป็นปริซึมนะคะ แต่ถ้าทำไมเอ่ย พีระมิดนะคะ พีระมิดนะ ด้านข้างจะเป็นสามเหลี่ยมเสมอเลยนะคะ ฐานมีแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ นะ เออ ฐานก็ดูตรงว่าเนี่ย เป็นรูปอะไร เป็นกี่เหลี่ยมนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจบ ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย